ไปลัดเพื่อนเลยไป นู่น แวะข้างทางหากิน เออ จะไปแห่กับเขาไปเดี๋ย <laughs> เป็นพันล้านอยู่ข้างหน้ารีบเลยนะเนี่ย เออ หลังนะครับ นี่ตอนนี้ก็กำลังรอนะครับ รอพระคุณเจ้ารอขบวนนะครับ คือยังไม่พร้อมนะครับ ตอนนี้ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้ก่อนแห่นะฮะก็ เตรียมตัวออกเดินทาง เริ่มเดินทางแล้วนะครับ รอเนี่ยรอขันเงินเนี่ย ตาแม่ขันเนี่ยบุญสูง ตาคุณแม่เนี่ยไม่ยัง คุณแม่ไปว่าถือทางหุ่นเห็นบ่ผุด เออดูผู้เบา ผู้เบาไม่ขัน เออเท่ขนาด รูปหล่อครับ พี่พันล้าน ตอนนี้ก็ยืนรอ อีก ยังไม่เสร็จก็มีนะ ดูแม่ขันไป คนละทาง <laughs> แม่ขันเดินไปคนละทางเนี่ย เดี๋ยวต้องกลับมา ก็ พอดีแหละ เพราะว่า ทางเจ้าภาพยังไม่พร้อมเลย หลวงปู่หลวงพ่อท่านโทรมายังไม่พร้อมเลย วันนี้ก็ เป็นงานแห่สารีริกธาตุ แห่สารีริกธาตุที่ ครับอำเภอ ขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ บุญส่งบ่รอบ่ กับทองแท้ หล่อแพ็คคู่เลยนะ พายพันล้าน กับพายอุ้มผางเนี่ยหล่อไม่แพ้กันเลย มีแต่ช้างพลายนะมีช้างเพศเมียมีสาวขันเงิน <laughs> กับ พังน้องแป้งนะ มีสองเชือก นอกนั้นก็มีแต่ช้างพลายทั้งนั้นเลย ก็ฝั่งนู้นก็ทองแท้ฝั่งนี้ก็อุ้มผาง พันล้าน รูปหล่อมาก ทองคำ พลายสารวิน ผู้ดอย นี่ทีมงานทองแท้ มาสามเชือก ของควันแจ็คควันโจมาสามเชือกครับ เออ สารวิน แม่ขันยังมาไม่ถึงเลยนะ ไปผิดที่ผิดทางเลยแม่ขัน <laughs> เดินไปคนเดียวนะแม่ขัน ควันทิวพาไปคนเดียวตอนนี้ยังกลับมาหาเพื่อนยังไม่ถึงเลย นู่นแม่ขันโอ้ ไปลัดเพื่อนเลยไป นู่น แวะข้างทางหากินเออจะไปแห่กับเขาไปเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเราก็จะตามแม่คันไปนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้อยู่กับหนุ่มๆก่อน หัวคลิปอยู่กับหนุ่มๆเดี๋ยวถ่ายคลิปไปดูแม่คันกันนะครับ รอเสมอนะครับ ทีมงานของแท้ ของควันแจ็คนะครับ เพื่อนๆไปกันหมดแล้วนะครับ เอาตามมาแล้ว ขันเงินของเรา เดินตามผู้บ่าวแล้วทีนี้ จะทันไหมนี่ โอ้รีบเลยรีบเลย รีบไปเลย เห็น ผู้บ่าวแล้ว เห็นพันล้านแล้ว เห็นพันล้านอยู่ข้างหน้ารีบเลยนะเนี่ย เออ พ่อหนุ่มเนื้อหอมจริงๆ แม่ขันวิ่งตามเลยนี่ อื้อหือ ค่อยๆเดินก็ได้เด้อแม่ขันเด้อ ครับตอนนี้แม่ขันเงินของเราก็มาทันเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยนะ นี่ครับตอนนี้ก็ทยอยเดินนะครับ ก่อนแห่นะครับผมกำลังเดินเข้ามาใน ที่เริ่มต้นขบวนนะตอนนี้สารีริกธาตุก็กำลังมาถึงนะครับ ซึ่งไปแห่มาจากอำเภอนะครับอำเภอขุนหาญ วันนี้แม่ขันของเราสวยงามมากๆนะครับ วันนี้ได้ยืนได้เดินคู่กับน้องโพ กับลูกชายแล้วก็เพื่อนๆโอ้มีความสุขมาก นี่ครับมีอาหารการกินสองข้างทางครับ มีอาหารการกินสองข้างทางเพียบเลย นี่ครับ ช้างทั้งหมดสิบสี่เชือกนะฮะสิบสี่เชือก นี่ทีมงานของเรา
ผู้ใดจะประสงค์จะ
สิบสี่เชือกนะฮะ
บูชาอาหารช้างนะครับ เอ่อ บริจาคอาหารช้างมีนะครับอยู่
ครับ แม่ขันตามพ่อใหญ่ทองคำมาเลยนะครับเนี่ย
ยี่สิบสามสิบ
โอ้โห พ่อใหญ่วันนี้หล่อมากๆหล่อสุด
หยิบ หยิบข้าวโพดแล้วก็อ้อยเลยหยิบมาเลยนะครับไปป้อนช้างเลย
อาวุโส พ่อใหญ่ของเราอาวุโสที่สุดในทีมงานเลยวันนี้
ปิยทัศน์การอุดนี่ท่านก็
โอ้โหไม่มีใครสวยเท่าเลย <laughs> วันนี้มีเพศเมียอยู่สองเชือกนะ
ยี่สิบ
มีพังน้องแป้งกับแม่ขันเงินนะครับ นอกนั้นมีแต่ เพศผู้ ช้างพลายแล้วก็ซีดอมีสองเชือกครับ ซีดอโพเงินกับซีดอกอแก้วหล่อทั้งคู่เลย ไม่มี ไม่มีแพ้กันเลย หล่อทั้งสองเชือกเลย นะ โอ้โห
อาหารช้างนะครับให้ท่านไป
สวยๆน่ารักมากๆนะครับ
เลือกได้นะครับว่าจะเป็นอ้อยหรือเป็น ข้าวโพด
แม่ขันก็แวะ แวะข้างทางก็กิน
แต่ว่ายี่สิบสามสิบยอม
อาหาร
ใส่บาตรเลย แล้วแต่
จาก แม่แม่สองข้างทาง
มีท่านกำหนดท่านก็
วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยร้อนนะฮะอากาศไม่ค่อยร้อน
เป็นอาหารช้างครับกราบขอบพระคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี นะครับที่มาร่วมบุญร่วมกุศลครั้งนี้นะครับ มีท่านในคนมาเกี่ยวบ้านเกี่ยวเมืองของเราเนี่ยถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล นะครับมาก แต่คุณแก้วเนี่ยท่านมาบ่อยนะครับคุณแก้วคุณสุรนาศรีสอนพันตำรวจเอกประสิทธิ์ศรีสอนนะครับ มา พี่น้องสตางค์ พี่น้อง
คือเราจะเกาะกลุ่มกันด้านทางหลังๆนะครับนี่ตอนนี้ก็กำลังรอนะครับรอพระคุณเจ้ารอขบวนนะครับ
ไม่ต้องไปเกียรตินะครับสิบยี่สิบ
คือยังไม่พร้อมนะครับตอนนี้
มีคนใจดี นะครับเอามาวางไว้เป็น
เข้ามาตรงนี้ไม่ค่อยมีอาหารนะครับตรงที่เริ่มขบวนนะฮะถ้าจะเป็น กลางๆบ้านหมู่บ้านนะครับก็จะเตรียมอาหารเอาไว้เพียบเลย มีทั้งน้ำแล้วก็อาหารไว้ให้ไว้รอ แม่ขันเงินไว้รอทีมงานไว้รอช้างนะครับ จ้าช่วยช่วยโอ้โห มาแล้วมาแล้ว ก็ฝากช่องกันไปด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม
น้ำที่ถูกนะครับแล้วก็น้ำ น้ำฟ้านะครับ ตอนนี้เสียที่